สวัสดีครับผมเฮียโตพระบ้านนะครับ สวัสดีครับผมเฮียโตพระบ้านนะครับยินดีต้อนรับสู่ปี 66 นะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP แรกของต้นปีนะครับที่จะมาพูดถึงการรับเช่าพระนะครับการส่งรูปพระนะครับว่าจะส่งพระมายังไงครับถ้าเป็นพระเหรียญเนี่ยวางรวมนะครับถ่ายภาพรวมๆมาก่อน ส่วนเป็นพระบูชาสมมติว่าบ้านท่านเนี่ยเป็นห้องพระนะครับถ่ายเต็มห้องเลยครับเดี๋ยวผมจะเลือกเองว่าจะดูเองว่าพระท่านเนี่ยมันใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้ปุ๊บผมก็จะนัดมาที่ร้านเลยแล้วสำหรับลูกค้าที่ส่งรูปใต้คอมเมนต์นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับให้มาส่งรูปมันจะมี add ไลน์อยู่นะครับ หรือ Messenger ที่เป็นรูปข้อความนะครับ คือถ้าส่งสองอย่างนะไลน์ทั้ง Messenger เนี่ยจะได้เจอทีมงานนะครับเพราะว่าจะได้ตอบได้เร็วนะครับจะได้นัดหมายได้เร็วเผื่อพระท่านแพงหรือถูกเราก็จะได้บอกท่านได้นะครับอย่าไปส่งใต้คอมเมนต์นะครับเพราะใต้คอมเมนต์เนี่ยบางครั้งผมไม่ได้เข้าไปดูนะครับแต่ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ครับแต่ว่าถ้าทางสะดวกเนี่ยให้ลูกค้าส่งมาทางไลน์แล้วก็ Messenger รูปข้อความนะครับส่วนลูกค้าที่อยากมาที่ร้านนะครับก็มาได้ครับแต่ว่าขอร้องให้ส่งรูปภาพมาก่อนครับพระเล็กพระเครื่องเนี่ยให้ถ่ายเรียงรวมแล้วถ่ายมาส่วนพระบูชาก็ถ่ายเป็นห้องมาครับแล้วเราจะถามว่าท่านเนี่ยสะดวกที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเลยเรามานัดกันอีกทีนะครับส่วนคนที่ไม่ส่งรูปพระมาเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงถ้าท่านอยู่ไกลนะครับแต่ถ้าท่านอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าท่านอยู่ไกลปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมาถึงเนี่ยพระท่านไม่แท้เนี่ยจะทำท่านให้เสียหลายอย่างเสียทั้งค่าน้ำมันเสียเวลานั้นขอให้ส่งรูปพระมาก่อนแต่สำหรับท่านที่อยู่ที่ชลบุรีนะครับเพราะว่าร้านผมเนี่ยอยู่ที่ชลบุรีหนองมนบางแสนนะครับ GPS ตามหน้าหมุดนะครับ Google ตามหน้าหมุดเลยคือผมได้ทำคลิปไปแล้วว่าที่ร้านเนี่ยมายังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ในหน้าเพจได้เลยครับหรือติดต่อมาก็ได้เดี๋ยวทางเราส่งหมุดให้ครับสุดท้ายนี้สำหรับลูกค้าที่ส่งรูปมาใต้คอมเมนต์นะครับมันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับผมบอกเลยว่าผิดนะครับเพราะว่าอาจจะเจอมิจฉาชีพได้ครับทางเราก็มีทีมงานคอยดูนะครับแต่ว่าเพื่อความสบายใจนะครับของลูกค้าทุกท่านนะครับจะได้คุยกับผมนะครับให้ส่งทางแชทนะครับแล้วก็ลิงก์ไลน์นะครับไลน์แอดนะครับกดลิงก์ไลน์นะครับแล้วก็เข้ามาคุยได้เลยครับหรือไม่ก็ add เบอร์โทรผมครับ 0952906490 ครับที่เบอร์โทรก็ไลน์ก็จะเด้งเหมือนกันครับช่องทางที่ติดต่อและเจอผมได้รวดเร็วที่สุดก็คือ3ช่องทางที่ผมบอกไปนะครับเพจพระเครื่องเฮียโตพระบ้านนะครับบูเบลพระเครื่องแล้วก็ TikTok นะครับ YouTube เฮียโตพระบ้านนะครับอย่าลืมนะครับพระที่บ้านท่านช่วยท่านได้ครับสวัสดีครับ